สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับไอซ์ค่ะ วันนี้ไอซ์หิวมากค่ะ ดังนั้นจะมาทำอาหารให้ดู จะบอกว่าเมนูที่จะทำนี้ไม่ใช่ธรรมดา ต้องจบมาจากกองดอนเบลอ พูดชื่อมหาลัยเขายังไม่ถูกเลย เมนูที่ทำก็คือ ข้าวอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ข้าว ขนมปังชุบไข่ทอดค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ของเราขนมปังจำนวนหนึ่งที่ตัดแล้วนะคะ และก็ไข่ซึ่งปรุงรสแล้วโดยใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่อะไรตามใจชอบนะคะ แล้วก็เนย เราก็จะเริ่มต้นจากการ ใส่เนยลงไปในกระทะ นะคะ อย่างนี้นะคะ ดูเป็นแม่สีเรือนนะ อ่า เราก็จะปล่อยให้เนยละลายก่อนนะคะ ใส่เนยลงไปเยอะเหมือนกัน เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือ นี่ค่ะ มือนะคะ มือเลยค่ะ เอาไข่ชุบลงไปนะคะ มือล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้แล้วแต่ศรัทธานะคะ อันนี้ไม่ได้ล้างพูดเลย โอเค ใส่ลงไปแต่ตอนนี้เหมือนกระทะยังไม่ค่อยร้อนเลยนะคะ เราก็จะ ทิ้งไว้ก่อนไว้เดี๋ยว ค่อยใส่ใหม่ อ่ะ อีกอันหนึ่ง เราก็รอดูนะคะว่ามันมีกลิ่นหอมเมื่อไหร่ เราก็กินได้เลย ยัง ยังกินไม่ได้ต้องกลับข้างก่อน เราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะคะ ใส่เข้าไปเรื่อยๆ นี่ อย่างที่เห็นและเป็นอยู่ สี่อัน เราก็จะพลิกไปพลิกมา แต่ตอนนี้เหมือนยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อ่ะ โอเค พลิกอันแรกเลย เดี๋ยวจะพลิกให้ดู วู้ฮู้ยังเลยค่ะ แป๊บหนึ่ง เพราะว่า ไฟเราไม่แรงเราก็เพิ่มไฟได้ เพิ่มยังไงล่ะ เพิ่มยังไง เพิ่มไฟไม่ได้ก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ คอยดูกันว่าหน้าตาของขนมปังชุบไข่ทอด ฝีมือกุ๊กไอซ์จะออกมาเป็นยังไง เขาบอกว่าพยายามอย่าทำให้ขนมปังมันแบนนะคะ ถ้าขนมปังมันแบนจะอมน้ำมัน อ่า เป็นไงล่ะ มีทฤษฎีด้วย โอเค ตอนนี้เริ่มหอมกรุ่น เดี๋ยวเราจะมาพลิกกันแล้ว นี่นะคะ อ่ะ เราก็จะใช้ตัวช่วย โอ้ย โอ้ย อ่า สีสันสดใส สวยสดงดงาม นี่ โอเคค่ะ ต่อค่ะ เมื่อกี้เมมเต็มไปเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็รอให้สุกแล้วก็ได้กลิ่นหอมๆนะคะ เราก็ตักขึ้นมาได้เลย เพราะว่าเราได้พลิกไปแล้วรอบนึง แล้วเขาก็บอกว่าอย่าพลิกหลายรอบ เพราะว่ามันจะอมเนย แล้วมันก็จะ มันจะอมเนย แล้วมันจะอมเนย โอเค เสร็จแล้วเนาะ ชิ้นแรกเนี่ย โอเค ได้ได้แล้ว นี่ อันนี้ก็จะทำให้ดูแค่นี้นะคะ